จากกรณีดราม่าเดือดที่ต่อเนื่องยาวนานมาเป็นเวลาเกือบ1 สัปดาห์หลังนักร้องหนุ่ม stamp อภิวัฒน์ เอื้อถาวรสุข พูดบนเวทีเล่าเรื่องราวสู่คดีที่มีคนไม่หวังดีเข้ามาคุกคามตน และภรรยาจนเป็นเรื่องราวใหญ่โตมีการขุดคุยนำไปสู่กรรมการแฉว่าแท้จริงแล้วคนที่มาคุกคามภรรยาของสแตมก็คือหญิงสาวที่เคยมีสัมพันธ์เกินเลยกับสแตมเอง และยังมีการพาดพิงไปถึงวงดนตรีและศิลปินอีกหลายคนในวงการล่าสุดเช้าวันนี้ 20 มกราคม stamp อภิวัฒน์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัว โดยมีบางส่วนของข้อความระบุว่าผมขอโทษคู่กรณีของผมและภรรยาและครอบครัวของพวกเขาผมยอมรับว่าเคยมีความสัมพันธ์กับแจมในอดีตจริง และได้จบไปแล้ว และได้ละเว้นประเด็นนี้ไว้ในเรื่องเล่าจนคนเข้าใจผิดเอาใจช่วยผมไปในเรื่องที่ผมบิดเบือนว่าแจมเป็นเพียงแฟนคลับที่มาติดตาม แต่ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์พี่หนุ่ม กรรชัยได้เปิดประเด็นพลิกว่าข้อเท็จจริงอีกฝั่งทางแจมสาวคู่กรณีเขายืนยันว่าไม่เคยคบหากับสแตมโดยพี่หนุ่มเล่าว่าคือถามว่ารู้มานานแล้วหรือเปล่าก็รู้มาสักพักใหญ่และ2 ปีแหละแต่เดี๋ยวไปว่ากันแล้วกันว่าเรื่องราวมันยังไงแต่เรื่องราวมันก็อย่างที่คุณสแตมได้โพสต์อย่างที่วงทีลีเบิร์สได้ออกมาโพสต์มันก็หลากหลายเอางี้เท่าที่ผมจับต้นชนปลายของผมเองผมมองว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่พูดไม่เหมือนกันในบางเรื่องมันมีเหตุที่ทำให้อีกมุมหนึ่งเข้าใจผิดแต่เดี๋ยวค่อยคุยแล้วกันเรื่องมันยังมีอะไรอีกมันไม่ใช่แค่ตรงนี้อุ้ยไม่รู้จะอธิบายยังไงพูดเยอะก็ไม่ได้อีกเพราะเราก็เคยมีเหตุแบบนี้มาก่อนพูดไม่ค่อยได้เต็มปากเดี๋ยวคนจะด่าอีกว่าไอ้หนุ่มมาพูดอะไรเอาตรงๆเหมือนกดดันผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องราวเขาเลยนะเพจปั่นอีเจี๊ยบปลั๊กไฟเยอะแยะไปหมดใจเย็นใจเย็นผมไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยจะมารอดูอะไรอันดับแรกมีคนปล่อยข่าวว่าสแตมจะมาออกโหนกระแสสแตมไม่ได้มานะเขาอยู่ญี่ปุ่นถามว่าได้คุยกันไหมผมคุยมีการโทรคุยกันถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมรู้เรื่องนี้มา2 ปีคิดว่าเรื่องนี้เงียบหายไปแล้วเพราะเรื่องมันเข้าสู่กระบวนการก็ไม่คิดว่า2 ปีให้หลังจะเกิดเรื่องนี้ขึ้นอีกล่าสุดคุณสแตมบอกว่าขอโทษนอกใจภรรยาไปคบหากับคุณแจมแต่ประเด็นที่มันพลิกคุณแจมบอกว่าเขาไม่ได้คบกับสแตมประเด็นอยู่ตรงนี้ที่กำลังถกเถียงกันอยู่ไม่ใช่สแตมนอกใจถามว่าผิดไหมผิดแน่นอนอยู่แล้วแต่ต้องถามว่าทำไมสแตมถึงออกมาพูดอันนี้ให้สแตมพูดเองแต่ที่แน่ๆประเด็นคือสแตมบอกว่าเขาคบหากับแจมแต่แจมบอกว่าฉันไม่ได้คบเธอจะมาฟ้องฉันได้ยังไงเท่ากับว่าตอนนี้ข้อเท็จจริงของสองฝั่งไม่ตรงกันการฟ้องที่เกิดขึ้นรายละเอียดต่างๆที่แต่ละฝ่ายพูดก็ไม่ตรงกันทำให้เรื่องนี้ตั้งให้ทั้งสองฝ่ายมาชี้แจงในมุมของตัวเองตอนนี้เรื่องราวที่แต่ละฝ่ายออกมาพูดเหมือนเป็นคนละเรื่องเพราะทางสแตมก็ยืนยันว่ามีการคบหากับแจมทำให้เกิดการฟ้องร้องแต่ทางแจมบอกว่าไม่เคยคบกับสแตมการมาฟ้องร้องตนมันผิดปกติหรือไม่และภรรยาของสแตมมีอาการป่วยใดๆหรือไม่ทำให้สแตมออกมาเคลื่อนไหวเปิดเรื่องนี้ต่อสังคมเพื่อยืนยันว่าภรรยาของตัวเองไม่ได้เป็นบ้า